สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้หนึ่งก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำอีกหนึ่งเมนูอาหารค่ะ นั่นก็คือน้ำยาปลาช่อนค่ะ ซึ่งวิธีการทำในวันนี้นะคะ จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ หลายขั้นตอนนิดนึงแต่รับรองได้ว่าไม่ยุ่งยากค่ะ ที่มาที่ไปของน้ำยาปลาช่อนของเราในวันนี้ก็คือ
แหพอแล้วครับกลับบ้านแล้ว
ทำน้ำยา
ทำน้ำยาด้วย
เนื่องจากวันนี้นะคะ น้องชายไปทอดแหแล้วก็ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆมาด้วยค่ะ ก็เลยตกลงว่าจะทำเมนูน้ำยาปลาช่อนนะคะ ซึ่งพอเราพูดถึงเมนูนี้ค่ะท่านผู้ชมก็หลายคนคิดว่ายุ่งยากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มีวิธีการลดขั้นตอนต่างๆได้อย่างเยอะทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้หนึ่งก็จะมาแชร์โดยเราจะมีแม่ครัวหลักนะคะ ก็คือน้องเจนค่ะ วันนี้น้องเจนมาเป็นแม่ครัวในการทำน้ำยาในวันนี้นะคะ เมื่อเราได้ปลามาแล้วนะคะ ก็ผ่าควักไส้และนำดีของปลาช่อนออกนะคะ และก็นำไปล้างด้วยน้ำเกลือให้หายคาวค่ะท่านผู้ชม จากนั้นเราก็จะนำปลานะคะ ไปต้มในน้ำค่ะ ซึ่งน้ำที่เราจะใช้ต้มปลานะคะ ก็จะมีสมุนไพรต่างๆค่ะเช่น หอม กระเทียม พริก ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ เกลือนะคะ เราก็จะใส่ทั้งหมดนะคะ รวมถึงปลาด้วย ต้มไปด้วยกันค่ะ เราจะต้มจนปลาและสมุนไพรสุก หลังจากที่เราต้มปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักให้ปลาช่อนหายร้อนนิดนึงค่ะ จะทิ้งไว้สักครู่นะคะ เมื่อปลาเริ่มเย็นเราก็มาแกะแยกเนื้อกับก้างออกจากกันค่ะเนื้อปลาที่เราใช้นะคะ ไม่ควรมีก้างปนไปนะคะ แล้วก็น้ำยาปลาจะไม่ดำนะคะ ถ้าเราไม่ใส่หนังปลาช่อนลงไปด้วยนะคะ ดังนั้นก้างกับหนังเราจะไม่ใช้เลยค่ะท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำสมุนไพรที่เราต้มจนสุกแล้วนะคะ ข่า
ปั่นได้หมดเลยเนาะหนึ่งเนาะ
ตะไคร้กระชาย กระเทียม หอม พริกนะคะ ลงไปใส่ในโถปั่นของเรานะคะการที่เราใช้โถปั่นนะคะ ข้อดีก็คือรวดเร็วแล้วก็ละเอียดดีค่ะท่านผู้ชม ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้ครกตำให้แหลกละเอียดได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เราปั่นจนแหลกละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาคั้นน้ำสมุนไพรเข้มข้นก่อนค่ะ ในการคั้นรอบแรกนะคะ เราก็จะใส่สมุนไพรที่ปั่นเมื่อสักครู่นะคะ ผสมกับน้ำต้มปลาค่ะท่านผู้ชมใส่ลงไปเลย แล้วก็คั้นให้ได้น้ำสมุนไพรให้ได้มากที่สุดค่ะ เมื่อเราคั้นรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำกากสมุนไพรที่เราแยกไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาใส่ในโถปั่นอีกครั้งหนึ่ง และก็นำเนื้อปลาค่ะท่านผู้ชม เนื้อปลาช่อนที่แยกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
เอาเนาะเอาหมดนี่แหละ
น้ำที่เราใส่ไปในโถปั่นนะคะ ก็จะเป็นน้ำต้มสุก คือน้ำที่เราต้มปลากับน้ำสมุนไพรเมื่อสักครู่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ปั่นให้แหลกละเอียด เนื้อปลากับสมุนไพรนะคะ เข้ากันดีค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ปั่นสมุนไพรกับเนื้อปลาช่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาเทลงไปในน้ำสมุนไพรที่เราคั้นเข้มข้นไว้ครั้งแรกได้เลยค่ะ
น่ากิน น่ากินจัง น่ากิน น่ากินมาก
เนื้อปลากับสมุนไพรนะคะ ก็จะมาเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำยาของเรา อร่อยหอม น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำน้ำยาปลาของเราค่ะ ขึ้นมาตั้งบนเตาแก๊สได้เลย หนึ่งจะเติมน้ำต้มปลาน้ำสมุนไพรเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ให้น้ำยาปลาของเราข้นเกินไป เพราะว่าอาจจะมีการระเหยระหว่างที่เราเคี่ยวให้เนื้อปลาสุกด้วยค่ะท่านผู้ชม ระหว่างที่เรารอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนอื่นๆต่อจากนี้กันค่ะ
ใส่รากผักชี แล้วก็ใส่เม็ดผักชี
มันกำลัง
แล้วก็ใส่พริก นิดหน่อย ไม่ต้องใส่มาก เดี๋ยวเผ็ด
ซึ่งตอนนี้นะคะ น้องเจนกำลังตำเครื่องที่จะนำไปใส่ลงในหม้อน้ำยาของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยรากผักชี เม็ดผักชี และพริกค่ะ เมื่อตำป่นละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไป กะปิจะใส่เยอะนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ใส่แล้วก็ตำให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากที่เราตำแหลกละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ตักลงไปใส่ในหม้อน้ำยาของเราได้เลยค่ะเมื่อเราใส่ลงไปแล้วก็คนให้เขาละลายนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวต่อไปอีกสักครู่หนึ่งค่ะ ซึ่งระหว่างรอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผ่ากระชาย กระชายหัวหัวค่ะ นำมาใส่ในน้ำยาปลานะคะ ซึ่งเพิ่มเติมกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติของน้ำยาปลาของเราให้สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ กลิ่นหอมของกระชายนะคะ ถือเป็นเอกลักษณ์มากๆในน้ำยาค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะใช้ปริมาณกระชายที่เยอะพอสมควรค่ะ เพราะว่าน้ำยาของเราก็เยอะด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำยาไว้พักใหญ่นะคะท่านผู้ชม ปริมาณน้ำในหม้อก็ลดลงไปบ้างแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะหนึ่งก็จะนำเกลือป่นนะคะ ลงมาใส่ตามด้วยกะทิขวดค่ะ วันนี้เราใช้กะทิของเรียวไทย เราจะใส่ขวดใหญ่ลงไปเลยนะคะ เทไปทั้งขวดค่ะท่านผู้ชม กะทิขวดนะคะ ถือว่าความขาวข้นของเขาอะค่ะ ก็จะเด่นชัดแล้วก็ประหยัดเวลารวดเร็วค่ะ แต่สำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีกะทิสดก็สามารถใช้กะทิสดได้นะคะ เมื่อเราคนกะทิให้เข้ากับเนื้อน้ำยาปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระชายที่ผ่าไว้เมื่อสักครู่ค่ะ มาใส่ลงไป จากนั้นนะคะก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ ตัดไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชม คนให้เข้ากันแล้วก็จะเคี่ยวไปยาวๆค่ะ ระหว่างการเคี่ยวนะคะ เราก็หมั่นมาคอยคนเขาสักนิดนึงค่ะท่านผู้ชม เมนูน้ำยาปลานะคะ เหมาะกับการทานคู่กับขนมจีนค่ะ ซึ่งผักที่มาทานคู่กับน้ำยานะคะ โดยหลักๆแล้วก็มีหลากหลายค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าที่บ้านของเรามีอะไรนะคะ จะมีกระถิน มีถั่วฝักยาว ถั่วงอก ผักกาด ผักชี ได้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ที่บ้านของเรานะคะ ก็เตรียมผักกาดดองกับผักชีไว้ค่ะท่านผู้ชม น้องเจนก็มาหั่นผักกาดดองรอน้ำยาปลาช่อนของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ผักพร้อม ขนมจีนพร้อมค่ะ และน้ำยาก็พร้อมเช่นกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ น้ำยาในหม้อก็งวดได้ที่แล้วค่ะท่านผู้ชม เราก็พร้อมที่จะนำมาตักเสิร์ฟแล้วค่ะ ซึ่งวิธีการทานขนมจีนนะคะ ก็ทานได้หลากหลายวิธีค่ะ ก็คือจะแบ่งขนมจีนเป็นหัวๆแล้วก็ราดน้ำยา หรือจะใช้วิธีการคลุกเคล้านะคะ ผักขนมจีนแล้วก็น้ำยาให้เข้ากัน และตักเสิร์ฟก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันหลายคน เราก็จะใช้วิธีที่สองค่ะท่านผู้ชม ก็คือการคลุกเคล้าแล้วก็ตักเสิร์ฟนะคะ จากนั้นเราก็จะมีน้ำยาเพิ่มเติม หากใครไม่พอนะคะ ก็เติมน้ำยาภายหลังได้ค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเมนูอาหารที่ใครทำทานก็ต้องติดใจค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอขอบคุณน้องเจนนะคะ ที่มาเป็นแม่ครัวให้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ